ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่ เป็นอีกชุมชนที่ประสบปัญหาเรื่องขยะมาตลอด แต่ขณะนี้ได้แก้ปัญหาด้วยโครงการแปลงขยะเป็นเงิน โดยให้ชาวบ้านคัดแยก และบริจาคขยะให้กับอบต.เพื่อนำไปขาย แล้วนำเงินกลับมาดูแลผู้สูงอายุและผู้พิการในชุมชน ซึ่งผลที่ได้คือนอกจากมีงบมาดูแลสุขภาพคนในชุมชน ยังช่วยลดปริมาณขยะในการกำจัดแต่ละปีได้กว่าล้านบาทเลยทีเดียว ซึ่งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดอยหล่อระบุว่า แต่ละปีใช้งบในการกำจัดขยะกว่า สอง ล้านบาท แต่หลังจากมาทำโครงการนี้ สามารถช่วยลดปริมาณขยะ และลดเงินในการอุดหนุนในการกำจัดขยะไปกว่า หนึ่ง ล้านบาท